ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เปิดเทอมวันแรกของเราเป็นที่ป .5 แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เนื่องจากที่เราเปิดเทอมใหม่แล้วก็ได้เลื่อนชั้นใหม่นะคะ คุณครูจะให้เลือกหัวหน้าห้องคนใหม่ ดีไหมคะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะให้หนูเสนอเพื่อนสักสองคนนะคะ แต่เราจะไม่เลือกวันนี้ เราจะดูพฤติกรรมของเพื่อนสองคนก่อน1สัปดาห์ และเดี๋ยว1สัปดาห์ผ่านไปคุณครูจะเรียกมาทำการเลือกหัวหน้าห้องกันดีไหมคะ
ดีค่ะ
มีใครจะเสนอใครไหมคะยกมือได้เลยนะคะ
หนูเสนอใจค่ะ หนูเสนออามีค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเหลือเวลาอยู่ 20 นาทีท้ายชั่วโมงนี้นะคะเดี๋ยวครูจะแบ่งกลุ่มให้นักเรียนเนี่ยกลุ่มที่1นะคะไปให้อาหารปลาเชิญเลยค่ะ เชิญเลยต่อไปกลุ่มที่2นะคะ ใส่ปุ๋ยปาล์มยืนเลยค่ะ กลุ่มสุดท้ายค่ะกลุ่มที่3เราไปเก็บมะเขือกันเชิญเลยค่ะ
นี่เจ เธอเก็บมะเขือแทนฉันหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
ก็ฉันไม่อยากเก็บคนเดียวนี่
เอ้า แล้วเธอเก็บให้ฉันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แค่นี้เองอ่ะ เธอเก็บไม่ได้เหรอ
ก็ต้องเก็บด้วยกันสิ
เอ้าทำไมเธอพูดไม่รู้ฟังแบบนี้อ่ะ
ทำไม
แล้วฉันร้อนไง
หยุดนั่นฉันเก็บคนเดียวก็ได้
อ๋อขอบใจนะเมย์
ขอบใจนะอาเม ทำไมอาเมเป็นคนดีอย่างนี้ล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเจ
เดี๋ยวฉันจะเก็บของฉันแล้วกันนะ
เอาเฮ้ยเจ เราไปโรงทานกันดีกว่า
ไปไม่ได้
ไปทำไมอ่ะ
เพราะเรายังเรียนอีกหนึ่งวิชารวมถึงพวกเราด้วยต้องไปเรียน
โอ้โดดข้ามใจเป็นไรไป
ไม่ได้จริง
โอ้ไปโรงอาหารแป๊บเดียวเนี่ย เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วอ่ะ
ๆได้
โอ้ยทำตัวเป็นลูกกระจอกจริงว่ะ เฮ้ย ไปไหนวะ โอ้โห
เสียดายเลยว่ะ ไปชวนคนต่อไปดีกว่าไป
ไป ชวนไปโดดเรียนก็ไม่ไปอ่ะ ใช่ ใช่ห้องโรงเรียนไปเรื่อยนะ เฮ้ยจะไม่ถึงมาลงนั่งแง่วะ ช้างตายแล้วมันเดี๋ยวก็แม่ก็มาเก็บเองเลยเหรอ เท่านี้ ไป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  ไปโดดเรียนกันเถอะว่ะ เอ้าขยะใครอีกแล้วเนี่ย
นี่พวกแกดูสิอาเมเก็บขยะให้คนนี้อีกแล้วพวกนี้นิสัยไม่ดีเลยจริงไหม ใช่ จริงเพ่นพ่านอ่ะ ใช่
เราควรจะเลือกอาเมเป็นหัวหน้าห้องดีไหม
ก็ได้นะ อาเมเป็นคนดีมากเลย
ใช่
ใช่
งั้นเราเลือกอาเมเนาะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออามีค่ะ หลายคนชอบสงสัยค่ะว่าหนูทำไมชอบช่วยคนอื่น แต่ส่วนตัวหนูหนูทำแล้วมีความสุขมากค่ะ หนูยืนยันว่าหนูจะช่วยคนอื่นไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ บ๊ายบาย